ออกกำลังกายนะครับในวัยที่ใกล้เลข ห้า แล้วนะครับ เล่นเบาๆง่ายๆนะครับ โดยเราจะใช้ resistance band นะครับเลเวลที่หนึ่งนะเส้นบางที่สุดนะครับ เส้นเล็กเลยนะครับ ฝึกยังไงเราจะเน้นบริเวณขานะ เริ่มจาก squat ขาเท่าหัวไหล่ ชี้ไปหน้า หัวเข่ามาด้านหน้านิดนึงทิ้งสะโพกไปข้างหลังนะครับ แต่ไม่ต้องเลยปลายเท้ามาก เชิดตัวขึ้นนะครับ ก้มหลังลงแล้วเหยียดแขน ดึงเชือกให้ตึงค้างไว้ตลอดนะครับ เอาระยะเท่าปลายเท้าเลย เกร็งหัวไหล่ เกร็งแขน แล้วก็ย่อขาโดยที่เราจะขึ้นไม่สุดนะครับ ย่อลงเห็นไหมย่อต่ำเท่าหัวเข่า แล้วก็ขึ้นมานิดเดียว แล้วก็ย่อลงไปเรื่อยๆนะครับทำแบบนี้ ยี่สิบ ครั้งนะครับ พัก สามสิบ วิทำต่อไปเรื่อยๆ สามถึงสี่ เซตลองดูนะครับ รู้เรื่องนะครับ ใครเมื่อยแขนนะครับ แสดงว่าแขนไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ใครเมื่อยขาก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเล่นทั้ง สอง ส่วนนะครับ ฝึก total body เลยนะครับ ลองฝึกดูนะครับ ความยากมันอยู่ที่เชือกนะครับ resistance band เนี่ยมันจะมีหลายระดับหลายเลเวล เลือกระดับที่ง่ายที่สุดนะครับ ลองดูบางคนไม่ต้องใช้ยางยืดแรงต้านนะ ใช้มือเปล่าๆก็ไม่รอดแล้วนะครับ เห็นไหมนี่ผมจะเกร็งค้างอีก สิบห้าถึงยี่สิบ วินะครับ เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อขานะครับ ต้นขาด้านหน้านะครับ ก้น gluteus ฝึกหลาย ๆ มัดนะครับทำให้กระตุ้นการเผาผลาญนะครับ นี่เป็นโปรแกรมค่อนข้าง advance เพราะว่านักเรียนเก่งนะครับ แต่ละคนมีความแข็งแรงไม่เท่ากันนะครับ ถ้าทำตามไม่ได้ก็พักก่อนนะครับ ไม่ต้องค้างก็ได้ แต่สำหรับเคสนี้ไม่ค้างไม่ได้นะครับ นักเรียนค่อนข้างแข็งแรงนะครับ โอเคท่าต่อไปนะครับ ปรับขามุมกว้างขึ้นนะครับ เหยียดแขนไปข้างหน้า เรียกว่า side lunge นะครับ สะโพกด้านนอก ก้นนะครับทำสลับซ้ายขวา ถ้าทำข้างเดียวก็งงอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่แนะนำทำทีละข้างก่อนนะครับอ่าลองดูนะครับ ย่อต่ำๆข้างที่ย่อก็คือข้างนั้นแหละที่โดนนะครับ ทิ้งตัวไปข้างหน้าเหยียดแขนแล้วก็ยืดตัวไปข้างหน้า แล้วทิ้งสะโพกไปด้านหลังนะครับ ลงหายใจเข้า เราจะหายใจออกตอนลุกขึ้นนะครับ สังเกตมือไหมมือก็ยังคงถือเชือกเหมือนเดิม เกร็งต้านไว้นะครับ เป็นท่าที่เหนื่อยนิดหน่อย แต่ว่าเดินได้นะครับสำหรับเคสนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองฝึกดูนะครับ ลงหายใจเข้าขึ้นออกทำไปเรื่อยๆนะครับ ซ้ายนับ หนึ่ง ขวานับ สอง ยี่สิบสาม เซตนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมแบบเบาๆ วันนี้นักเรียนบอกว่าแรงไม่ค่อยมีโค้ชก็เลยพาเล่นง่ายๆ ไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะนะครับ ใช้น้ำหนักตัวเองนะครับเรียกว่า functional training นะครับ ลองฝึกดูนะครับ เวลาเล่นพยายามอย่ามองปลายเท้าเยอะ ให้มองไปข้างหน้ายาวๆนะครับ เราจะเห็น posture แล้วก็ position ตำแหน่งของเราถูกไหม เห็นสังเกตไหม ขาจะกว้างแค่ไหน เราจะมีระยะนะครับ ตารางกิจอยู่ตรงพื้นเห็นไหม หรือว่าเราจะยืนนะครับ ยืนกะระยะเป็นซูโม่ก็ได้ ขาให้กว้างโดยที่ไม่ให้สะโพกเนี่ยเลยหัวเข่าเยอะเกินไป แล้วก็แคบจนเกินไปเข่ามันจะบิดต้องลองกะดูนะครับ ลองฝึกดูปลายเท้าทั้งสองข้างชี้ไปข้างหน้า นะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะท่านี้นะครับ ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมนี้อาจจะเหมาะนะครับสำหรับคนที่ค่อนข้างแยกประสาทซ้ายขวาได้ดีนะครับ เชือกเห็นไหมมีหลายขนาดเห็นไหมครับ มีหลายสีผมก็ยังคงใช้เส้นที่เล็กเหมือนเดิมนะครับ เอาง่ายๆก่อนนะครับ ยืนขาชิด กางออกขากว้างโดยที่ไม่ยืนตรงเห็นไหมย่ออย่างเดียวนะครับ ปั๊มไปซ้ายขวา ขวาซ้าย กว้างกว้างหุบหุบเห็นไหมกว้าง กว้าง ชิด ชิด กว้าง กว้าง ชิด ชิดนะประมาณนี้พอได้นะครับ ถ้าอยากให้โดนก้นด้วยลงต่ำกว่านี้นิดนึง นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะลาวนิดนึงนะครับ เล่นเป็น สามสิบ วิดีกว่าไม่ต้องไปนับนับเดี๋ยวงงนะครับ นับไม่ถูกเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะเริ่มงง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆ ฝึกไปนะครับ เล่น สามสิบ พัก สามสิบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ลองฝึกดูนะครับ ไม่ไหวก็ลองพัก หกสิบ วินาทีก็ได้นะครับ ค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไปจะบอกว่าท่านี้เหนื่อยที่สุด ตั้งแต่สอนมาทั้งหมดท่านี้เหนื่อยที่สุดในคลิปนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดู นะครับ มองไปตรงๆนะครับ ย่อไม่ยืนทำไมถึงไม่ยืน เพราะว่าเวลาการยืนก็คือการพัก นะครับ เราก็ลองย่อดูก่อนย่อต่ำๆกดก้นลงไปด้วยทุกครั้งที่ก้าวอ่านี่คือเพิ่มเทคนิคนิดนึง ถ้าทำแบบนี้จะโดนมากขึ้นนะครับ โอเคนะ ค่อยๆ ฝึกตามกันดูนะครับ